สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ทุกๆคนนะจ๊ะ เข้าสู่การอ่านดวงพยากรณ์เรื่องของความรักประจำเดือนธันวาคม 2565 รอบนี้ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ โดยการอ่านเป็นการอ่านโดยรวม General Reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีก็เอาไปอะไรที่มันไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้รับชมรับฟังเพื่อเป็นแก้รายชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ โดยการอ่านของเราวันนี้ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 สถานการณ์นะคะ คือคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน รายละเอียดการแบ่งลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดสามารถลงไปเช็คได้ที่ description ด้านล่าง สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะ ก็มีเว็บสำหรับการคลิกเข้าไปในลิงก์ LINE แอดข้างล่างนะคะก็คลิกเข้าไปแล้วก็ดูรายละเอียดข้างล่างได้เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านของคนโสดกันก่อน คนโสดสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เรามองว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณเนี่ยค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณไปเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ work อะพอเห็นหน้าไพ่ของตัวเจ็ดดาบขึ้นมามันเป็นรูปแบบของการที่ คือ <coughs> มันมีการพบเจอคนที่ถูกใจพัฒนากันเร็วนะแต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปต่อทำให้คุณค่อนข้างจะดูรู้สึกเหมือนเป็นคนที่มีปมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในอดีตพอมีคนใหม่ๆเข้ามามันก็ไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เท่าไหร่นะมันก็เลยอยู่ในรูปแบบของการที่กลัวแล้วก็มีการโทษตัวเองหลายๆอย่างอยู่กับเรื่องของการความรู้สึกผิดที่แบบ เลือกคนคนนี้เข้ามาในชีวิตอะแต่มองดูแล้วว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆเข้ามาในชีวิตคุณพอสมควรคุณอึดอัดกับคนที่ว่าเข้ามาคุณพยายามจะเฟดเขาออกไปแต่บางทีเขาก็ไม่ยอมออกไปก็มีหรือบางทีก็คือจริงจังหรืออยากจะคบกับคนนี้แต่สักพักนึงไปในระยะยาวมันกลับไม่ work เท่านั้นทำให้คุณค่อนข้างจะบอกเฮ้ยฉันต้องมาเจอความสัมพันธ์แบบนี้อีกแล้วเหรอวะเมื่อไหร่ฉันจะได้เจอความสงบสุขหรือว่าเจอความที่มันแบบ โอเคกับชีวิตฉันสักทีในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย ขอดูหน่อยว่าแล้วในเดือนเนี้ย สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรต่อจ๊ะ ในเดือนนี้เราต้องบอกว่ามันจะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์เก่าๆได้วนเวียนกลับเข้ามาคุณจะเป็นคนที่ดึงดูดในเรื่องของความรักเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาได้ง่ายมากเลยเพราะว่าไพ่ขึ้นไพ่พลังงานของตัวอัศวินถือถ้วยมันเป็นไปได้นะว่าจะมีคนที่แบบเคยจบกันไปแล้วเคยแบบคุยกันแล้วไม่ work สักพักหนึ่งหรือว่าเขาหายไปเขาวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณแล้วตัวคุณอาจจะระแวงและค่อนข้างที่จะคิดว่าความสัมพันธ์ที่กลับเข้ามาเขาต้องการอะไรจริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ได้อยากจะได้ใจเขากลับเข้ามาหรอกคุณอยากจะได้แค่ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาควรจะทำให้ก็คือเรื่องของการสำนึกผิดหรือได้รับความแฟร์หรือความยุติธรรมในความสัมพันธ์บ้างก็เลยมองว่าในเดือนเนี้ย มันจะมีคนเก่าๆแหละกลับเข้ามาด้วยความสัมพันธ์ใหม่ๆก็มีเข้ามาแต่ส่วนใหญ่จะดึงดูดเรื่องของคนเก่าๆหรือคนที่แบบมันไม่ work อะกลับเข้ามาบางคนก็คือ กลับเข้ามาแล้วแต่สถานการณ์ความสัมพันธ์มันก็วนลูปเดิมคือมันไม่ได้ไปต่อมันจะมีโอกาสเจอนะคะคนประเภทที่แบบว่า คือกลับเข้ามาคุยกี่ครั้งมันก็รู้สึกดีอะ แต่สุดท้ายแล้วปลายทางมันก็ไม่ได้สถานะที่ชัดเจนสักที มันเลยทำให้เดือนนี้คุณค่อนข้างจะตั้งกำแพงสูงในการที่คนที่พวกนี้กลับเข้ามามากว่าเขาต้องการอะไรกันแน่แต่ว่ามองว่าเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่คุณจะได้เคลียร์หรือปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างเพราะว่ามองเลยว่าการกลับเข้ามาของพวกเขาเนี่ยทำให้คุณได้รับคำตอบของตัวเองว่าคุณจะวางเกมยังไงหรือว่าคุณจะวางความสัมพันธ์รอบๆตัวคุณยังไงการที่เขาแบบบางคนก็มีเข้ามาแบบรู้สึกผิดนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าตัวคุณก็อาจจะให้เขาเป็นรูปแบบของการเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่แบบว่ามีความรู้สึกดีให้กันในชีวิตนั่นแหละแต่ว่าไม่เอามาเป็นแฟนจะเป็นอะไรที่ดีและ work กว่าคุณจะมีความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้น ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย บทสรุปเป็นอย่างไรต่อ บทสรุปในเรื่องของความสัมพันธ์ขึ้นไพ่ Judgment Judgment คือการพิพากษาคือการตัดสินใจคือการจบอะไรบางอย่างคือการได้เริ่มต้นสิ่งที่มันพังไปแล้วแล้วเริ่มต้นใหม่ในทางที่ดีบางท่านอาจจะได้พบเจอความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นหรือคนที่มันเคย toxic กลายเป็นเพื่อนที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเกิดขึ้นเราเลยมองว่ามันมีการได้เคลียร์ใจกันแล้วก็มีการปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างสิ่งที่มันเป็นตาบาปในใจคุณในเรื่องของความสัมพันธ์มันได้จบลงไปแล้วหลังจากนี้คุณจะโล่งแล้วปล่อยตัวแบบไปใช้ชีวิตในรูปแบบของคุณที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าไพ่ Chariot ขึ้นมากับไพ่2ถ้วยมันเหมือนเป็นการได้เคลียร์ปมอะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณออกไปอย่างเช่นว่าความสัมพันธ์เนี้ยก็คุยกันดีนะอยู่ๆก็หายไปแบบงงแล้วกลับเข้ามาคุณก็จะมีการพูดคุยกันมากขึ้นว่าไอ้ที่หายกันไปเนี่ยเพราะอะไรคุณจะได้พบเจอคำตอบที่ชัดเจนในตัวคุณแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตนี้มันเป็นชีวิตที่ฉันจะต้องเลือกอะไรและควรตัดอะไรออกจากชีวิตคุณจะเป็นประมาณนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์คนที่มีอิทธิพลกับคุณ เขาอยู่ในราศีอะไรบ้างลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดเขาอยู่ในราศีอะไรเอ่ยสามารถไปเช็คลัคนาได้นะที่ description มีเว็บสำหรับการเช็คลัคนาอาจจะเป็นชาวราศีทอรัสค่ะพฤษภ คนชาวราศีสิงห์เลโอ คนชาวราศีธนูค่ะสจิทอรัส ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อาจจะอยู่ในราศีดังต่อไปนี้ราศีพฤษภราศีสิงห์และราศีธนูไปเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ไปกันต่อสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เหตุการณ์คนคุยความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหตุการณ์ในอดีตเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความสัมพันธ์สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง สถานการณ์ในอดีตเนี่ยดูมันเหมือนว่ามีการต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ มีการระแวงหรือแบบบางทีอาจจะแบบ เซ็งๆในความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งแล้วอะคือมันก็มีความแบบ ความไปต่อได้แหละ แต่ว่ามันดูเหมือนไม่ค่อย active ไม่ค่อยได้มีความโรแมนติกหรือมีความสุขเท่าไหร่นัก คุณก็อยากจะตัดนะ แต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีความอึดอัดใจ มีความแบบเรียกได้ว่า เจอรูปแบบความสัมพันธ์ที่แบบมามาหายหายมามาหายหายอะไรเงี้ย แต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดสักที ในเดือนที่ผ่านมาหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาจะเป็นรูปร่างแบบนี้ อารมณ์เหมือนประมาณว่า ก็เจอคนที่มันคุยนั่นแหละ แต่คนคุยคนเนี้ยมันดูเหมือนแบบ มันจะไปต่อมันก็ไปต่อไม่ได้ พอเราจะแบบเราจะชัดเจนมันก็แบบว่าดึงดันที่แบบว่า จะถอยหนี พอเราถอยหนีมันก็วนกลับเข้ามา มันเลยเป็นความสัมพันธ์แบบเซ็งๆอ่ะเธอ มันจะเป็นประเภทนี้ เอาขอดูหน่อยว่า แล้วในเดือนธันวาคมเนี่ยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรต่อจ๊ะ พอมองเห็นหน้าไพ่หนึ่งเหรียญเรามองถึงโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา ความสัมพันธ์อะไรที่มันเน่าๆอะไร ความสัมพันธ์อะไรที่มันแบบตายๆ อันนี้ต้องอาจจะพูดจารุนแรงนิดนึงนะ เพราะว่ารู้สึกอินกับหน้าไพ่นิดนึง คือความสัมพันธ์อะไรที่มันแย่ๆ ความสัมพันธ์อะไรที่มันเน่าๆอ่ะ มันจะได้สิ้นสุดลงจากหน้าไพ่เดท เดทคือการสิ้นสุดลง เรามองว่าคุณจะได้พบเจอโอกาสใหม่ๆ มันจะมีการพิพากษาหรือมันจะมีการตัดสินใจที่จะออกมาจากตรงความสัมพันธ์นั้น อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าในอดีตคุณตัดไม่ได้เดือนนี้คุณจะกลายเป็นคนที่เย็นชาและสามารถตัดได้ทุกอย่างเลย เพราะว่าไพ่ The Moon ขึ้น The Moon คือมาในรูปแบบของการที่พอแล้วฉันไม่แคร์อะไรแล้ว ฉันพร้อมที่จะแบบ move on ฉันพร้อมที่จะไปต่อแล้ว เสียเวลาชีวิตฉันมากเลยในช่วงนี้กับคนคนนี้ คุณจะเป็นแบบนั้นมากขึ้น สถานการณ์ความสัมพันธ์เพราะว่าอะไร เพราะว่าในอดีตคืออดทนมามากพอแล้วอะถึงขีดจำกัดแล้วอะจะไม่รู้จะทนทำไมอะก็พอแล้วในเมื่อมันไม่มีความชัดเจนก็พร้อมที่จะปล่อย บางท่านถึงขนาดที่แบบว่าบล็อกไปเลย บล็อกไปเลยเบื่อเบื่อบล็อกไปเลยไม่สนใจอะไรแล้วก็คือพอแล้วไม่เอาแล้วความสัมพันธ์นี้คือเป็นช่วงของการที่ตระหนักรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นชาวราศีมังกรจะเป็นรูปร่างแบบนี้ในช่วงเวลานี้ คือเหมือนประมาณว่าเริ่มรู้เริ่มมองเห็นสัจธรรมของชีวิตตัวเองแล้วว่ากูควรจะพอกูควรจะตัดตรงจุดๆนี้ออกไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตที่มันมีความสุขด้วยตัวเองดีกว่า ถ้าแบบว่าความสัมพันธ์มันจะป่วยขนาดนี้ ขอไปอยู่ตัวเองขอไปอยู่กับตัวเองเงียบๆไปมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำหรือไปนั่งดูซีรีส์ไปดูอะไรที่ไม่ต้องมานั่งคิดถึงใครบางคนแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่ work สำหรับเรามากกว่าอะไรเงี้ยคุณก็จะคิดอะไรมุมเนี้ยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ขอดูหน่อยว่าบทสรุปตัวเขาจะรู้สึกยังไง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราเนี่ยจะรู้สึกยังไงเรามองว่าความชัดเจนของอีตาคนนี้หรือคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีความชัดเจนมันมีอะไรบางอย่างปิดซ่อนไว้อะคือหนึ่งก็จริงหนึ่งก็รักนะหนึ่งก็ชอบนะแต่อีกใจหนึ่งก็อยากได้อีกความเป็นอิสระ ก็เลยยังเลือกที่ยังไม่อยากจะผูกมัดกับใครในตอนเนี้ยเหตุการณ์ความสัมพันธ์เรามองว่าเขาก็น่าจะมี choice เยอะพอสมควรตัวเราก็มี option เยอะพอสมควรแต่ว่าตัวเราก็คือรู้สึกกับคนนี้แม่คือก็ฉันรู้สึกกับแค่คนนี้คนอื่นเขาฉันก็มีเข้ามาแต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากฉันอยากได้คนนี้แต่ว่าคนที่เธออยากได้เนี่ยมันดูไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่เลยมันเลยทำให้คุณเหนื่อยอะไรเงี้ยเดือนนี้คุณก็เลยเลือกที่จะแบบว่า พอตัดอยู่กับตัวเองมากขึ้นอยากคุยก็คุยไม่อยากคุยก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็อยู่ในรูปแบบของการที่ปลงกับชีวิตมากขึ้นพร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับอะไรที่ดีกว่าคุณอึดอัดมาตลอดแล้วในอดีตที่ผ่านมาเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ว่าคุณพอแล้วอะไปแล้วอะไม่เอาแล้วอะแม่ฉันพร้อมที่จะโบกแท็กซี่หนีผู้ชายหรือหนีคนที่ฉันคุยอยู่ที่มัน toxic นี้หนีไปอยู่อีกที่นึงที่มันดีที่มันรู้สึกว่าสบายใจมากกว่าการที่ได้อยู่แบบนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะเป็นแบบนั้น แต่ถามว่าตัวเขารู้สึกอะไรตัวเขาก็รู้สึกยังชอบยังอะไรเราอยู่แหละแต่ว่าเขาก็ยังไม่อยากจะแบบผูกมัดกับใครในตอนนี้ไง ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรสามารถไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ คุณอาจจะไปดีลกับชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่โลเลพอสมควรชาวราศีพิจิกก็ค่อนข้างจะโลเลช่วงนี้ชาวราศีธาตุน้ำต่างๆจะมีปัญหาในเรื่องของการคิดแล้วก็เรื่องของการวางความสัมพันธ์เป็นธรรมดาล่ะค่ะมันเป็นเรื่องของมุมดาวด้วยแหละ ชาวราศีเมษแอเรียความอิสระในเมษเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเหมือนกันอาจจะเป็นชาวราศีดังต่อไปนี้ที่คุณมีประเด็นด้วยก็คือกรกฎ พิจิกแล้วก็ราศีเมษนะคะไปเช็คได้ที่ description นะเอาวันเดือนปีเกิดของเขาไปดูได้หรือว่า คุณยึดในแบบของคุณที่เป็นชาวราศีนั้นที่มันตรงกับตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ไปกันต่อสำหรับ <coughs> คนมีคู่ เหตุการณ์คนมีคู่เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตเป็นอย่างไรบ้างเนื่องจากว่าดาวเสาร์เดินวิปริตมานานเนาะก็เพิ่งจะกลับมาเข้าที่เข้าทางก็คือช่วงประมาณพฤศจิกาแน่นอนแหละความสัมพันธ์ในอดีตมันก็ยังเป็นรูปแบบของการที่ยังเคลียร์ใจกันอยู่บางอย่างมันแบบมันเคยผิดใจหรือมันเคยทะเลาะกันไม่เคยแบบมันไม่เข้าใจกันอะมันก็เริ่มมีการปรับปรุงหรือก็พูดคุยกันมากขึ้นแหละแต่ในระดับความสัมพันธ์ก็ยังอยู่ในรูปแบบของการที่ยังไม่เต็ม100%เท่าไหร่นักในอดีตก็คือยังเป็นการที่ก็คุยกันมากขึ้นนะทำอะไรกันมากขึ้นปรับกันหลายๆอย่างมากขึ้นมันก็ดู work ขึ้นนะมันก็ดูแบบว่าไม่ทะเลาะกันเท่าไหร่เหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ยังมีความบางอย่างที่ยังรู้สึกว่ามันเหมือนมันฝืนมากเกินไปในความสัมพันธ์มันเหมือนขาดการ ขาดความเป็นตัวเองอะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเลยมีความอึดอัดซ่อนอยู่แต่ว่าก็เลือกที่จะไม่บอกกันละกันเขาเพื่อจะทำพยายามที่แบบว่าประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันไปต่อในอนาคตไพ่พลังงานขึ้นไพ่พลังงานของตัว10ถ้วยเรามองว่าในอดีตเนี่ยความสัมพันธ์เริ่มกลับมาโอเคขึ้นแต่มันก็มีความอึดอัดเราก็เลยอยากจะแนะนำว่าบางครั้งการที่ว่าเข้าหากันมากๆมันอาจจะมีการลดพื้นที่ส่วนตัวของอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไปมันเลยทำให้อึดอัดก็ลองเว้นระยะห่างดูอีกสักระยะหนึ่งคือประมาณว่าก็กลับมาดีกันแล้วแหละแต่ก็คือไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปก้าวก่ายหรือไม่จำเป็นจะต้องเข้าไป take action อะไรเยอะขนาดนั้นทุกคนเขาต้องการมีพื้นที่ส่วนตัวแหละมันก็เลยทำให้อาจจะต้องปรับในจุดนี้หน่อยแล้วก็น่าว่ามันน่าจะ work ขึ้นนะในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้ ขอดูหน่อยว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ในเดือนธันวาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อ เดือนธันวาเรามองว่าเหตุการณ์ความรักเนี่ยพอมันขึ้นไพ่1ดาบนะ แล้วมากับไพ่พลังงานของตัว6ดาบเดือนนี้น่าจะมีการเคลียร์อกเคลียร์ใจกันพอสมควรในเรื่องของความสัมพันธ์นะเรามองว่าเป็นการปรับไปในทางที่ดีขึ้นลดปัญหาลดเรื่องของสภาวะอารมณ์ได้พอดีขึ้นถึงไพ่3ดาบจะขึ้นมาบอกก็เถอะว่าเรื่องช่วงประมาณต้นเดือนอาจจะมีการนอยๆหรือรู้สึกอึดอัดบางท่านที่เป็นรักทางไกลหรือว่ารักที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวเข้าหากันพอสมควรแต่สุดท้าย worst case เรามองว่ามัน work นะ อะไรที่มันไม่เข้าใจกันมันจะมีการปรับความเข้าใจกันมากขึ้นจุดต่างๆที่มันดูรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มัน ไม่โอเคในอดีตอะ ต่างฝ่ายต่างจะเข้าใจกันมากขึ้นเหมือนจะพยายามแบบว่า รับฟังอีกฝ่ายมากขึ้นแล้วก็ปรับในรูปแบบที่มันเป็นกลางมากขึ้นไม่ฝืนจนเกินไปของความสัมพันธ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้จิตใจหนึ่งมันมีโอกาสที่ว่าตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะจบอยากจะพอแต่พอเขาทำดีทำอะไรด้วยปุ๊บมันกลับกลายเป็นว่าคุณให้อภัยเขาแล้วมันก็สามารถไปต่อได้เช่นกันเราเลยมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องใจเย็นๆในเรื่องของการตัดสินใจบางครั้งอารมณ์พาไปมากเกินไปอาจจะทำให้ความสัมพันธ์พังได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ต้องมีความใจเย็นนิดนึงจากหน้าไพ่ของตัว1ดาบเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ในเรื่องของการตัดสินใจการใช้เหตุผลหรือว่าการใช้ตรรกะที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบพอสมควรในการที่พูดคุยด้วยแล้วก็การเลือกเวทีของความสัมพันธ์ตัวเองด้วยแต่เรามองว่าบทสรุปในเรื่องของความสัมพันธ์ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราเรามองว่าเขาก็มั่นคงดีกับเรานะถึงเขาจะมีความแบบ เจ้ากี้เจ้าการหน่อยบ้างแต่ว่าความสัมพันธ์อ่ะมันก็ยังดูไปต่อได้แหละแต่ว่าพอเห็น Two of Wands เนี่ย Two of Swords ขึ้นมาเนี่ยเราเลยมองว่าเหตุการณ์ความรักครั้งเนี้ย อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงช่วงต้นเดือนอาจจะยังมีความไม่เข้าใจกันอยู่บ้างแต่ว่าพอพ้นกลางเดือนเป็นต้นไปเรามองว่า Wheel of Fortune จะช่วยให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นก็คือมันก็คืออยู่ที่การที่ปรับความเข้าใจกันนั่นแหละพอสุดท้ายแล้วเรามองว่าเหตุการณ์ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยอะไรที่มันแย่ๆอะไรที่มันไม่เข้าใจกันมันก็จะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มันดูเบื่อหน่ายมันดูเซ็งกันมันก็จะมีความหอมหวานกันมากขึ้นเรามองว่าเดือนนี้ควรจะหากิจกรรมทำร่วมกันมากขึ้นหน่อยก็ดีเช่นไปเที่ยวร่วมกันหรือว่าทำอะไรที่มันอยู่ด้วยกันมากๆอ่ะในช่วงหลัง หลังกลางเดือนเป็นต้นไปนะไอ้ช่วงต้นเดือนอะแยกๆกันก่อนแต่ว่าหลังกลางเดือนเป็นต้นไปอะ เข้าหากันได้อะมันจะเป็นอะไรที่ดีนะเราเลยมองว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์มันจะต้องมีการแบบ มีช่วงหนึ่งให้ต่างฝ่ายต่างไปทบทวนตัวเอง พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วรู้สึกว่าทบทวนตัวเองมาดีแล้วนู่นนี่นั่นมัน work สำหรับตัวเราแล้วกลับเข้ามาคุยกันแล้วก็พยายามสร้าง Impact ที่ดีให้กันเรามองว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ก็คือถอยในจุดที่เรารู้สึกว่ามันเข้าสู่จุดวิกฤต แล้วค่อยเข้าไปในจุดที่ ความสัมพันธ์มันรู้สึกว่าโอเควิกฤตไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วคือต้องรู้จักเข้ารู้จักออกอะมันถึงจะเป็นอะไรที่ดีในช่วงเดือนนี้เพราะฉะนั้นครึ่งเดือนแรกเราเลยแนะนำว่าใจเย็นๆถ้ามันไม่ไหวหรือมันรู้สึกมีปัญหาความขัดแย้งกันอยู่ออกมาก่อนก็ได้ มาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของคุณก่อนก็ได้ทบทวนเรื่องราวหลายๆอย่างต่างให้มันแบบให้มันอารมณ์มันเย็นๆลงก่อนทั้งคู่อะแล้วพอกลางเดือนเราก็ดูแนวโน้มซิว่าเขาโอเคขึ้นแล้วอารมณ์ต่างฝ่ายต่างก็แบบว่าพอจะจูนกันได้แล้วก็ค่อยๆเข้าไปค่อยๆคุยค่อยๆแบบรีแลกซ์ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อได้แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นเรามองในมุมนี้น่าจะเป็นอะไรที่โอเคสำหรับคุณ ขอดูหน่อยว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย บทสรุปแล้วมันเป็นอย่างไรต่อ บทสรุปจากหน้าไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะเขาอยู่ในราศีอะไร มันจะเป็นไงต่อ เรามองว่าบางท่านดิวกับชาวราศีพิจิกช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนเนื่องจากว่ารอบๆตัวเขามีอะไรหลายอย่างที่มันยุ่งวุ่นวาย อาจจะต้องให้กำลังใจเขานิดหนึ่ง กรกฎเช่นกันเลยราศีธาตุน้ำช่วงนี้ถ้าใครเดียวกับกรกฎพิจิกมีนอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้เขาอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายมันไม่ใช่ว่าผิดที่เขาหรอกมันอาจจะเป็นช่วงที่เขามีแบบสภาวะกดดันแล้วสิ่งรอบๆตัวมันกระตุ้นเขาให้เขาเป็นคนแบบนั้นเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนิดนึงราศีตุลเช่นกัน ราศีตุลนี้จะต้องข้างจะเป็นคนที่เก็บรายละเอียด detail เยอะพอเก็บไว้เยอะๆมันระเบิดอ่ะ มันไม่รู้ว่าจะไปเก็บไว้ที่ไหนเพราะว่าเป็นคนที่เก็บกดเก่งพอถึงจุดๆนึงมันระเบิดมันเลยทำให้เขา control ตัวเองได้ยากเพราะฉะนั้นถ้าใครดีลกับ3ราศีนี้หรือแม้ราศีมีนที่เป็นชาวธาตุน้ำด้วยกันต้องให้เวลาเขานิดนึง เพราะว่าตัวเขาเป็นคนที่ sensitive ได้ง่ายเพราะฉะนั้นการเข้าไปคุยแบบดุมดำเลยมันอาจจะไม่ work พยายามให้กำลังใจแล้วก็มองดูห่างๆไปก่อนน่าจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณในตอนนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ในวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีจ้า